เลยนะคือ เราเรียนจบม.3 เสร็จปุ๊บเราต้องตัดสินใจเลือกสายการเรียนเลยว่าเราจะไป way ไหนทั้งที่แบบเฮ้ยเด็กม.3 อ่ะ มันยังคิดเองไม่ได้ปะว่าเราอยากจะเรียนสาย คณิตหรือว่าสายวิทย์หรือว่าสายภาษาแล้วคือการเลือก สาย ตั้งแต่จบม.3 อ่ะมันค่อนข้าง ตัดสินเส้นทางชีวิตได้เลยนะก็คือถ้าเลือกสายวิทย์เสร็จปุ๊บอ่ะอยู่มีสิทธิ์เป็นหมอเป็นอะไรแต่ถ้าคุณเลือกสายศิลป์ภาษาคุณหมดโอกาสเป็นหมอแหละสุดท้ายมันทำให้เด็กหลายคนอ่ะตัดสินเลือกสายการเรียนของตัวเองอ่ะจากเกรดผลการเรียนของตัวเอง get ไหมซึ่งจริงมันไม่ควรเอามาเป็นตัววัดในการ เลือกสายการเรียนด้วยซ้ำอ่ะแล้วต่างประเทศมีไหมเอาจริงๆอ่ะพี่แอนเป็น
ครับยุคแบบนี้ จำเป็นอย่างยิ่งต้องเลือกสายไหมวิทยาศาสตร์ต่างๆเช่นสิงคโปร์พยายามจะ ใช้ DNA มาเพื่อจะกำหนดเด็กตั้งแต่เกิด ว่าควรจะเป็นอะไรอนาคตจะเป็นยังไงนี่ถือว่าวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้ามาก เพราะฉะนั้น ในยุคต่อไปนี้คุณจะใช้เรียนลองผิดลองถูกเมื่อจบม.3 หรือจบม.6 หรือจบปริญญาตรีแล้วค่อยไม่รู้จะทำอะไรเลือกอะไรอาชีพอะไรนี่คืออันตราย เพราะจากที่เราตามผลงานการศึกษาของโลกหรือของประเทศไทยมาเนี่ย เราวิจัยแล้วว่าในจำนวน7คนเนี่ยคนที่เรียนเอาไปใช้ได้จริงๆมีแค่2คน ส่วน5คนเละเทะไปเรียนตกงานบ้างทำงานไม่ถูกสายไป reskill upskill เละเทะไปหมดทำอะไรไม่สมหวังนี่คือต้นเหตุของปัญหาการไม่เลือกสายเรียน วันนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้า และสถาบัน Pojacademy เราก็ยังมีเครื่องมือ ว่าก่อนที่คุณจะเลือกก่อนที่จะเรียนเนี่ยตั้งแต่อนุบาลแหละคุณต้องเป็นการ memory จิตนะฮะ memory จิตนะคุณต้องค้นหาตัวเองให้ได้ก่อนโมเดลว่าคุณถนัดอะไรนี่คือสำคัญมากและไปเพิ่ม skill upskill ซึ่งเรามีเครื่องมือให้คุณเลือกเรียกว่าเว็บไซต์ Education 108 เป็นเว็บไซต์ในการค้นหาโมเดล และมิติเวลาในการเลือกเรียนให้ถูกนี่คือหลักของ การในยุค 5G หรือยุค Ecosystem ยุคนี้เป็นยุคแพลตฟอร์มทุกคน จะลองผิดลองถูกไม่ได้เสียเวลาวันนี้การศึกษามันพัฒนาและก็การเรียนซึ่งเราเป้าหมายนะทุกคนนะเรียนเพื่ออะไรเรียนเอาความรู้ไปแลกเงินอำนาจชื่อเสียงหรือเรียนเพื่ออะไรวันนี้เราควรจะหา memory จิตหรือหาโปรแกรมให้กับตัวเองตั้งแต่เด็กไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปลองผิดไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องเสียเวลานี่คือหลักการสนใจไปค้นหาที่เว็บไซต์ Education คุณคือ โมเดลอะไรลูกคุณคือโมเดลนี่คือสำคัญมาก
สวัสดีครับวันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค 5G หรือยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้เราต้องใช้ระบบเรียกว่าด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอน 1 ให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัว 2 ให้เลือกมิติเวลา 3 ให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือ 3 อย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่ สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง นี่คือมิติ